อันนี้ผักที่เรามีนะคะ อันนี้ก็ นี่เป็นเบี้ย ของน้องนีนะคะ คนไทยน้องคนไทยที่เขาเพาะไปกะเพรานะคะ ให้มาเมื่อวานไปเอาถึงจอนออกโกรดเลยนะคะ แล้วก็พริกค่ะ น้องให้เบี้ยพริกนี้มานะคะ ก็เอาลงแล้วเราดูผลงานวันนี้เพิ่งเอาลง ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็พี่ สาวที่วิกนะคะ ให้มาพี่ทวนให้มาค่ะ อันนี้มะเขือเทศนะคะ มาดูผักในสวนเรามีอะไรบ้าง ก็จะมี อันนี้ทำเองค่ะอันนี้ทำเองผักชีลาวนะคะ นี่แรดดิชนะคะ เราเพาะไว้อันนั้นผักชีลาว คือเป็นคนที่ปลูกผักไม่ค่อยได้กินลูกกิน เม็ดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ปลูกมะเขือเทศได้กินปีที่แล้ว อันนี้คะน้าค่ะคะน้าที่เพาะไว้นะคะที่เกิดขึ้น อันนั้นเป็น อะไรนะ coriander ผักชีนะคะ ผักชีฝรั่งเนาะ อันนี้เพาะไว้เราเพาะก็ไม่เกิด อันนั้นน้องเขาให้มานะคะ อันนี้เพาะพริกเพาะอะไรอันนี้มะเขือเทศค่ะ ก็เพาะเองก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ยที่ปลูกไว้หมดเนี้ยมันก็ยังไม่เกิด อันนี้ผักบุ้งว่าจะเพาะไว้แค่กระถางเดียว อันตัวที่ได้เอามาปลูกวันนี้คือน้องให้มานะคะ น้องนีรัชนีให้มา น้องคนไทย อันนี้น้องปลูกมาให้ค่ะในนี้ เอากระถางใส่ดินไปเลย อันนี้มะเขือเทศนะคะ อันนี้มะเขือ นี่สิ่งที่อยากได้มากที่สุดคือมะเขือนี่แหละค่ะ แต่มันก็ไม่รู้อันนี้พริกเราเอาลงวันนี้นะคะ มันจะงอกหัวขึ้นให้ไหม รอดูเหตุการณ์ อันนั้นคือเอาคะน้าไปลงดินไว้นะคะ อันนั้นคะน้าเบี้ยคะน้าค่ะ เอาไปลงไว้ ลองดูจะติดให้ไหม อันนี้สะระแหน่ค่ะ เอาไว้กินทั้งปีเอาไว้ในเรือนตรงเนี้ยมันก็พอได้กินนะคะ ไม่ได้ซื้อ นี่พี่ทวนให้มาอันนี้ เขาเรียกอะไรเนาะ ที่เอามาใส่ไก่ใส่อะไรเนี่ยโรสแมรี่ค่ะ อันเนี้ย ไม่รู้ว่าจะเกิดให้ไหมเอามาเสียบไว้ดินอย่างนี้ พี่เขาว่าติดง่าย อันนี้พริกค่ะที่เอาลงวันนี้นะคะ แยกออกจากกระถางนู้น มาดูว่ามันจะติดให้เราไหมนะคะ อันนี้ วันนี้ก็เนี่ยค่ะ ที่ทำสวนวันนี้ได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ผักที่เพาะไว้กำลังจะเกิดค่ะเนี่ย ผักเป็นใบก็พอได้ แต่ผักที่มะเขือพริกอะไรอย่างเงี้ย ปีที่แล้วทั้งปีพริกสักเม็ดเดียวก็ไม่ได้กินเด้อ มะเขือก็สามใบอยู่อย่างนี้แหละค่ะ ปีที่แล้วก็ไม่ได้กิน พริกก็ไม่ได้กินได้กินมะเขือเทศค่ะมะเขือเทศเนาะแค่นั้น อย่างอื่น บ่ได้กินอีหยังทั้งนั้น ไม่รู้เหมือนกันเด้อว่าเขาเฮ็ดกันยังไงอันนี้ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ซื้อมาจะมาใส่ในตะกร้านี่แหละ ที่เราซื้อตะกร้ามา อันนี้นะคะ จะเอาไปแขวน อันนี้ซื้อตะกร้าเอามาทำใส่ต้นไม้นี่แหละค่ะ นี่งานวันนี้ก็ได้ประมาณนี้รอชมผลงานนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ วินสตันมาสวัสดีครับยัง วินสตันสวัสดี say hello Say hello ยังวินสตัน ผมชื่อวินสตันครับ มาสวัสดีครับอ่ะสวัสดีครับยัง สวัสดีครับก่อน วินสตันสวัสดีครับสิ Say hello ไหน say hello ทำยังไง ไม่ต้อง kiss นุ่นโชะมาแล้ว โชะมันมาแล้ว สวัสดีครับยัง ไม่ต้อง kiss มามีนั่นโชะมันมาแล้ว โชะมาแล้วครับ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับโชกี้นะครับ and วินสตันครับ ผมชื่อโชกี้ and วินสตันครับ Say สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับโชโชสวัสดีก่อน โชอย่าขึ้นพริกมามีนะ โชกี้อย่าขึ้นไปนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ